ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ วันนี้เราเตรียมตัวไปทำบุญใส่บาตรด้วยกันนะคะ แม่ครัวสองแม่ครัวนี่งมงัวงมงัวได้แกงอย่างน้อ
ยายไม่อาบน้ำค่อยอาบน้ำแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ไม่อาบน้ำเลย
มาแต่บ้านขึ้นไลฟ์พร้อมกันเลย
ได้แกงอย่างน้ออย่าว่านะแกงหน่อไม้ดองคือกัน
แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่
ว่าแหละตัว <laughs>
คือกันแม่นบ่ คือกันบ่
เออแต่ว่าข่อยแกง
อ้าว
อืม
กะทิ
ตักอย่างนั้นหน่อไม้แดงหน่อไม้ดองไม่เข้าดั้งเหรอมาตักให้
อ๋อ ข้าวค่อยยังใส่
อ๋อเพิ่นใส่
โอ้
ห่อข้าว
อืมข้าว
โอ้
อย่าตากรถวันนี้ก็คือแบบ
อืม
หากันนึ่งข้าว
ข้าว
ว้าวข้าวสุกแล้วไอ้นั่นนึ่ง นึ่งลูกชิ้น
อืม
อ๋อ
เออ
ภาษามาชิมแกงหนูดิ
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วจ้
ฮะ
มาชิม
จ้า
า
แกง
เรียบร้อยแล้วนี่ไง
แกงอะไร
นี่ไงกับข้าวไปวัดนี่
ก็แกงนี่แหละมันเหมือนภาษาแกงไหม
เรียบร้อย
มันกะสิบ่คือกันอยู่บ่
เออ
เอาคนไทยกับคนอีสานเนี่ย
ของอันนี้กะทิอยู่บ่
ไม่ได้กะทิแกงนี่แหละ
ธรรมดา
แกงธรรมดา
แกงหยัง
แต่ย่าเขาเอาพริกแดงตามมันก็เลยเป็นสีแดง
แกงธรรมดา
ไง
อืม
ก็คือกันนั่นล่ะ
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
แกงอีกแกงอีกเนี่ย
โอ
แต่เก้าข้าวแกงแซ่บจะได้แต่มันไม่ได้
้
เออ
กินแล้วมันละหืดจ้ะ
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าข่อยแกงนั่นข่อยนั่นปลาปลาแดก
ปลาร้า
อ้าวย่าไปแม่
เสื้อเสื้อประเดะเนาะบ้านเฮาเสื้อ
อืม
เออ
ประเดะเนาะ
ก็ใส่แหละเนาะแกงธรรมดาใส่ปลาแดกหั่นแหละ
เสื้ออยู่หรอวะ ปัจจุบันจะใส่ปลาร้าอยู่ไหม
จะเหลือเหรอ
เออ
แกงแบบนี้เขาไม่ใส่ปลาร้ามันไม่ใช่เนี่ย
<laughs> ไม่ใช่กะทิเด้ติ
แกงต้องใส่ปลาร้าตัวอันมันจะนัวเหมือนเอา
เหรอ
เป็นยอกกัน
ข่อยแกงกะทิ
ไม่กลัวว่ากำแพงเพชรไม่ใส่ปลาร้า
วันนี้ต้มยำเหมือนกันต้มยำน้ำ
เบ ย
วันนี้เราแกงปลาร้าใส่
ข้น อืม
ฝาส้ม
โอ
อื้ ม
อร่อย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อ๋อใส่ฝาส้มด้วย
มันมี ปลาร้าป้าจะมีสองสองสูตร
ไม่แดงใส่ส้มตำและยำส้มใส่แกง
อืม
แกงดำดำบอล
<laughs> อ่ะนะ
อร่อยนะ
ปลาร้าปลาร้า
เออ
ลุงป้าปลาร้านัวนะคะขวดละสี่สิบเก้าบาท
จองออเดอร์ไว้นะคะ
หกขวดสองร้อยสามสิบ้
โอ
สิบสองขวดสี่ร้อยห้าสิบ
ขวดจักบาท
สี่สิบเก้าบาท
คนละสี่สิบเก้า ถ้าสั่งเป็นขวด
อ่าแล้วก็มีมี เอฟ ซี สั่งให้แจก YouTube ด้วย มีเอฟ
โอ
ซี สั่งให้กับที่ครัวไว้ตำกินด้วย
้ โอ้
เออเอา
ดีใจด้วยเพิ่งมาถึงเมื่อวานเนาะโอ้
อืม อืม
ยังไม่มา
ได้อ ออเดอร์รัวๆไม่ใช่โอ้ยังไม่
จองไว้ออเดอร์นี้ต้องจองไว้จองไว้ก่อนยังบ่แล้ว
อ๋อ
สงสัยให้มืดบอกว่าสงสัยเอาเอารถสิบล้อไปลาก
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหออเดอร์เยอะมากเลยนะ
ย่า อายิย่าป้าพลาพลาขึ้นไรนะคนมัน เยอะอะ
เออ
ป้าฮะ ฮะป้าตะลึงตะลึงคนจอง
ไม่ไม่ ไม่เราก็ไลฟ์เราก็เปิดช่องป้าแล้วก็ เอฟ ซี ดูป้าบอกโอ้โอ้โอ้อ่านไม่ทันเลยโอ้ย
<laughs> อ่านไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวให้แอดแอนค่อย เดี๋ยวค่อยให้แอดมินค่อยจดไป
อืม
เออของข่อยก็ส่งไปห้า
อ่า
ห้าออเดอร์เมื่อคืน
ภาษา
อืม
แล้วข้าวอ่ะเราก็ใส่เหมือนเดิมนะเหมือนตอนนั้น
ข้าวเจ้าเหรอเออใช่
เออ
ค่อยใส่ถุงแล้ว
ห้าชุดไง
ค่อยใส่ถุงแล้วนะข้าวเจ้านะ
<laughs>
พอดีไปวัด
ใส่ถุงแล้วก็ไปแกะอีกไง
พอดีไปวัดชุดที่ชุดก่อนนู้น
ปะ
แบบนึกว่าแต่ตักใส่เหมือนที่บ้านเรา
มันใช่ที่ไหนล่ะ
คือมันต้องใส่ถุงไง
เออเพราะว่าที่นี่เขาใส่ข้าวเหนียวไง
มัน คือ มันไม่ปนกับข้าวเหนียว
อืม <laughs> กินแบบไหนเอาฉันแบบไหนพระยังงง
โอ้ข้าวข้าวข้าว
ใส่ห้าชุด
อืมอันนี้เรากินข้าวที่วัดด้วยใช่ไหม
จะกินแล้วเนาะ
เออกินข้าวที่วัดก็พอดีแหละนี่
อืม
ใส่ไปของตัวเองด้วย
ห่อมาอยู่ข้าว
เออ
ตักข้าวเจ้ามาเผื่ออยู่
หนูก็เลยหนูต้องหนูจะเอาไอ้ แกงอ่ะชุดเดียวแต่อันนี้เอาไปไว้ก้นครัวเลย
ถ่ายภาพสวยๆหน่อย
ก้นครัวเลย
อืม
นี่ค่ะ
เออแต่
ก็ได้ทำการเตรียม
ตักเป็นถุงเดียวก็ไป
เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ป้าจะ
รวมกันที่ครัวแต่ว่าของ
ป้าไปด้วยไหม
อ้าวโห
ป้าไปด้วยใช่ไหม
ของใส่บาตรเยอะแยะเลยอันนี้ห่อข้าวย่าบ่
เออเอา นะคะก็ ของป้าแตนด้วยนะเอฟ ซีนะอันนี้ป้าก็จะไปใส่บาตรด้วยนะวันนี้
ห่อข้าวย่านะเตรียมพร้อมหมดแล้วนะคะ เพิ่นไปรถหยังไปรถปุ๊บ่
นี่ไงปุ๊
ไปปุ๊บเลยให้ปุ๊บมาใส่จาน
นี่ไงพอดีบอกปุ๊เมื่อวาน
อืม
จะได้ไม่ต้องเอารถไป
เดี๋ยวเตรียมของขึ้นรถก่อนนะคะ
เราก็มีรถปุ๊นะฮะ เดี๋ยวเราก็เอา
โอ้คือฝนสิตกแท้
ของไปขึ้นรถก่อน เอฟ ซี
คือฝนสิตกแท้
ตกแต่แท้เนี่ยวันนี้ ไม่ได้ตากผ้าอีกแล้ววันนี้
บอกคือนะที่
อืม
ตกแน่
เดี๋ยวเราเอาเอาของไปขึ้นรถก่อน
แต่ข่าวเต็มตะกร้าเลย
เออแล้วกับข้าวกับข้าวก็ใส่ถุงเดียวโลด อันนี้ก็จะมีผลไม้มีเงาะมีน้ำมีขนม อืมอะ อะไรอะ
ข้าวต้ม อันนี้เอาไปใส่บาตรอันนี้เอามากิน
อืมแบ่งใช่ไหม อืมของปู่อยู่ที่รถแล้วบอก
เอารถไหนไป
เอ้า แล้วเอารถไหนมารอดูเพื่อนๆก่อน
เออถามเรื่องเขา
อืม
มันลึกเนาะแต่ละคน
อืม เรียน ทำของไปวัด
อ่ามาชิมมาชิม
มีมีชิมด้วย เนาะเป็นของ ห่อเองบอกภาษา
ฮะ
ห่อเองบอก
อ๋อห่อเองตัว
อ๋อภาษาห่อเองนะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะผมก็แบ่งไปวัดแล้วก็แบ่งมาให้พวกเราชิม พวกเราก็จะโอ้โหมดกัดพี่น้อง
หมดแดง หมดแดงลายแต่มองนะฮะ
อืม อืมอร่อย
ไม่ค่อยหวาน
อืม อืมไม่ค่อยหวาน
ไม่หวานมาก
อืมไม่หวานมากอืมอร่อย
โอ้ยฝนก็จะตกแต่เช้าแท้พุ่นเนาะ
อร่อย บรรยากาศนี้ก็ดีนะจะได้ตัดหญ้าไม่ร้อน
ไอ้ที่ปืดๆไม่ใช่มันไม่สุกนะข้าวข้าวเหนียวดำ
อ๋อ
ฝนจะมาแต่เช้าแท้ บุญเหลือกับบุญ